พ่อสบายดีไหมครับ
ก็อย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวก็สบายดีขึ้นแล้วล่ะ
แล้วเงินที่ผมส่งไปใช้หมดหรือเปล่า
เงินที่ลูกให้มาไม่ได้ใช้เลยล่ะ แต่ลูกสบายดีไหม
ก็สบายดีครับที่ทำงานก็เรื่อยๆครับ
ลูกก็เดินทางมาไกลแล้วนะ พักผ่อนซะหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเก็บของนะครับ ไม่เห็นหน้ากูไหม เชี่ยเห็นด้วยเหรอวะ งั้นกดมันก็ได้
เอานะ
เอานะนี่ก่อนนะเอาแล้วนะ
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
นี่คือคนที่มาทำงานวันนี้
แจ็คเบอร์เซลใครว่ากูไปเตะบอลเนอะ
เออไปเตะบอลเลยไปเตะบอลเลย
ของกูไอ้อะของกูของกูไอ้ของกูของกู
เอาไปเตะเลยเอาให้ขาด
ทำไมตีนใหญ่จังวะ
ควายก็ตีนไม่เล็กไง เนาะ ตีนมึงเล็ก
กูได้ท่าใหม่มาไว้
ค่าอะไรวะ
ท่าแบบนี้
เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่
ล้อเล่นเฮีย
<laughs>